การลวกหมูสับเนี่ย มีข้อดียังไงครับ
น้ำซุปจะหอม
อ๋อน้ำซุปจะหอม พอมันอยู่ตัวแล้วมันก็
น้ำจะใส
จะใสเหรอ
จะหอม
อ๋อ
ไอเดีย X เพจที่รวบรวมไอเดียต่างๆ มาฝากคุณผู้ชม ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องนี้ด้วยนะฮะ วันนี้ย้อนกลับมาที่ร้านบะหมี่อาทรกันต่อ ซึ่งร้านนี้เขามักจะมีไอเดียเคล็ดลับต่างๆ มาฝากคนรักการกินบะหมี่อยู่เสมอ วันนี้ผ่านไปเจอเขากำลังลวกหมูสับฮะ ก็เลยไปถามเขาว่า เมนูใหม่เหรอก๋วยเตี๋ยวหมูสับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำอย่างนี้เหรอ เฮียเขาก็เลยบอกว่านี่แหละเคล็ดลับที่ทำให้น้ำซุปใสขึ้น หอมขึ้นอร่อยขึ้น ผมก็ หมูสับธรรมดาเนี่ยเหรอ อ่ะ ไปฟังครับ
มีเมนูใหม่แล้วเหรอครับ
ใส่หมูสับให้ด้วย
อันนี้หมูสับเหรอเป็นเมนูใหม่ก๋วยเตี๋ยวหมูสับก๋วยเตี๋ยวหมูอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ บะหมี่หมูสับใส่หมูแดงด้วย
อ๋อ ทีนี้มาดูสูตรบะหมี่เกี๊ยว แต่มีหมูสับ หน้าตาเป็นไงครับ อันนี้หมี่แห้งอ่ะ
ใส่หมูสับเพิ่มนิดนึง
อ๋อ การลวกหมูสับเนี่ย มีข้อดียังไงครับ
น้ำซุปจะหอม
อ๋อน้ำซุปจะหอม ช่วยให้หอมขึ้น
ใช่น้ำซุปก็จะหอม
ทำให้เคี้ยวหนุบๆด้วยนะ อันนี้ สูตรนี้มีมาได้สัก
สูตรใหม่ ประมาณเดือนแล้วนะ
สูตรนี้มีมานานเท่าไหร่แล้วฮะ
ประมาณ1 เดือนแล้วครับ
1 เดือนโอ้ต้องลองพิสูจน์นะต้องบอกแฟนคลับมาลองดูว่า เป็นยังไงบ้าง คิดเองครับสูตรนี้
เองครับ
แล้วหมูสับอ่ะเป็นหมูเฉยๆสับ
ใช่ครับเป็นหมูล้วน
หมูล้วน
ปนมันนิดหน่อย
ปนมันแต่ไม่ได้ปรุงเลยใช่ไหม
ไม่ต้องปรุงจ้ะ
อ๋อ ก็แช่เย็นมาละลาย
ก็ลวกกันในน้ำซุปเลย
ลวก อืม แต่ตอนเนี้ยเนาะพอลงไปก็จะมีไข่นิดนึงแล้วเราก็ช้อนออก
น้ำ ช้อน ครับ
แต่พอสักพัก พอมันอยู่ตัวแล้วมันก็
น้ำจะใส
จะใสเหรอ
จะหอม
อ๋อ พอมันอยู่ตัวแล้วมันน้ำจะใสขึ้น
ใช่
อันนี้เราเพิ่งลงเนาะ นี่ยังช่วงเย็นอยู่ฮะถือว่า
เพิ่งลงต้องรอมาประมาณ
ใช่ อืม พอคัดฟองออกตักฟองออก เออ เดี๋ยวพอเข้าที่ใหญ่แล้วแหละเพราะนี่เพิ่ง
เอาเริ่มใสแล้ว
นี่ตอนนี้5 โมงกว่า6 โมงมันเพิ่งจะเริ่มตั้งได้ไม่นาน มันต้องรอเนาะ
ประมาณทุ่มนึง
รอเขาเซ็ตตัวหน่อย
ประมาณ6 โมงครึ่งก็ใส
อืม
ใสแล้วพี่ลองขายในหม้อดิ จะอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ยก็จะใสนะน้ำใสจริงเนี่ยมันจะ
ได้ดีเยอะ
แกง
ทีนึง ได้
มีแต่คนบอกว่าอยากไม่หวาน อยากไม่หวาน กินดีกว่าไปสองมือเราได้แน่
เอออย่างเงี้ยเนี่ยมันชัดอันเนี้ยใสแน่ ก็อยู่ใน
นานเดือนสองเดือนอยากไปหามากินทั้งสองหาไม่ค่อยได้
อนาคตจะเพิ่มสูตรอะไรอีกครับ
เดี๋ยว
ตอนนี้ยังนึกไม่ออกครับ
ต้องไปเที่ยวก่อนไงแล้วเราก็ไปเห็นร้านอื่นๆเขาทำเงี้ยเราก็มาปรับปรุง
อ๋อต้องไปที่อื่นๆ
ใช่
หรือว่าต้องดู YouTube หรือว่าต้องดู YouTube
เราไปเห็นเขาทำเราก็ทำตาม
อืม อ่าฮะโอเคเดี๋ยวต้องไปลองดู